โอ้บรรยากาศม่วนซื่นโฮเซลครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละสูบปลา โอ้มันนี่กับวันรวมญาติครับวันรวมญาติ คือบ่
ป๋องยังกระป๋องเบียร์หรือกระป๋องแข็งเลยนะ
กระป๋องเบียร์หรือกระป๋องยังไงน่ะ กาแฟดิ โอ้
อ๋อยาสูบ
ยกาแฟไฟกาแฟไฟ
ยาสูบสูบ
โอ้เอาแท้ตัวนี้เอาแท้ตัวเนี้ย ไปแล้วครับเซียนมือหนึ่งจากพระนคร ลงมาแล้ว โอ้ปลายุบยับยุบยับเลยครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อคุณน่ะ เห็นบ่เห็นบ่ กล้องอาจจะสายๆจักหน่อยเด้อ
เอาไป
กล้องมันนิ่งกล้องมันนิ่ง
จับก็ได้หน่อยแล้วมันเตะเลย
โอ้ คุณน่ะคุณน่ะ
จับก็ไม่แล้ว
โอ้ นี่ครับบรรยากาศหาปลาตามท้องทุ่งเรานะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วง สูบสางกันครับ นี่แหละครับบรรยากาศท้องทุ่ง หาเบิ่งยากนะครับเด้อ นี่แหละ ม่วนซื่นสนุกสนานครับสูบปลาครับ โอ้ปลาหลายเลยสันนะ โอ้หลายครับหลายครับโอ้ดิ้นปุ๊บปั๊บเลยครับ หลายครับอีหลี นะครับผู้ละกระตาสองกระตาผู้ละครับ จับประทันก็เอาสวิงซ่อนเอาครับ โอ้โดดตุ้ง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 อยู่แหละ มันออกจากโคนครับมันออกจากโคน ม่วนซื่นครับม่วนซื่นครับ โอ้หาตะกร้าครับหาตะกร้าครับ ปลาหลายหาตะกร้าพ่อๆครับ <laughs> ครับมาเด้อครับ บรรยากาศไทยบ้านเฮาครับมาเด้อ ม่วนซื่นอีหลีครับบรรยากาศรอบๆครับเบิ่งครับเด้อเนี่ยเวลาสูบสร้าง บรรยากาศกลางท้องทุ่งนาครับ โอ้ไทยเกาหลีเกาหลีก็มาเด้อคิดฮอดบ้านก็มายามพ่อยามแม่เนี่ย นี่แล้วสูบปลาสูบสร้างกันนะครับ มาเด้อมาแล้วนะ โอ้ยตักเอาวะสันนะครับตักเอาวะสัน โอ้บ่ชนะตักเอาแล้วครับมันหลายบ่เนี่ย โอ้ยผู้ละหาบสองหาบผู้ละครับ ทางนี่เนาะสุดยอดอีหลีครับ นั่นน่ะโยนตะกร้าให้กันอีกก็ โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับมาเด้อพี่น้อง ยังไม่แทงเอียนนะครับเนี่ยอุปกรณ์การแทงเอียนเนี่ย เหยื่อแทงเอียนนี่ครับเนี่ย ยังไม่แทงเอียนไหลครับเนี่ย มาเด้อ
ย่านแล้วย่านแล้ว
ไหวบ่ละไง ไหวอยู่เนาะ ไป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  นี่ครับ พอจับได้ก็มาคัดปลาครับ คัดไซส์กันนะครับ นี่ไง โอ้ มีปลาดุกนาครับ
ปลาดุกนา
นี่ตัว
ปลาดุกเลี้ยง
โอ้
ปลาดุกหลายหรือสั่งนี่ โอ้ย หลายคัก
อันนี้ไปเฮ็ดปลาแดกป่ะครับนี่
แม่น
เฮ็ดปลาแดก
ไปแม่สองเฮ็ด เป็นตัว แพงเด้ บ่แพงเด้ ปลาดุก
นี่ครับปลาดุกนานะครับ นี่แหละครับ พอได้มาเรียบร้อยก็มาคัดไซส์นะครับ เหลือจากแบ่งญาติพี่น้องไปขายนะครับ ตามวิถีชีวิตชาวบ้านเฮานี่แหละครับ โอเคครับ โอ้ ทางนี้ก็มีครับ ทางนี้ก็มี โอ้ น่ะ ใส่กระติกน้ำแข็งไงเลยครับ นี่ปลาเข็งครับ ปลาเข็ง เข็งนา
โอ้ย สังเกตทางนี้ครับนี่เนาะ
บรรยากาศพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา
ไปไงเนี่ย เอาตัวละ 2 โลนี่อย่างแนว
โอเคครับพ่อแม่พี่น้อง
ปลาไหล